ฮะ
อยู่
โอ้ ใช่ๆ อ๋อเพิ่นกินแล้วเพิ่นคือมาตายอย่างนี้ซะ
จักเด้มันลั่นแล้วมันอันนั้นบ่จัก
มันหนีบแล้วมันรูดออกได้อีค่ะเนาะ
มันหนีบแล้วมันสะเดิดตาย
ใช่ๆๆใช่ๆพี่น้องนะอย่ามาอย่ามา
นี่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อเจ้ยได้หนูใหญ่ สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮัก สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลเนาะ พอกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไลอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิ ครั้งแรก ที่เห็นพ่อเจ้ยใส่ อัน นั่นนะ ใส่หยังก็เฮ้ย
ครับ
กับบ่
กับหนูกับ
ใส่กับดัก หนู แบบ อิหยังหาเจ้าใส่หะ
ขวด
<coughs> อ๋อ ใส่กับดักหนู เพิ่นใส่อันนั้น มีกล้วยแหน่ มีข้าวสารแหน่ สาวบัวไลค่ะก็สิเคยเห็นเพิ่นใส่นี่แหละ เกิดแต่อยู่นำกันมาครั้งแรกในชีวิต ที่เห็นเพิ่นใส่
มาอยู่บ้านเนาะ
เจ้าคือบ่หาแนวปลูก
เนี่ย
ผดใหม่
พวกเนี้ย
บ่ปลูกบ่ ดูเขาเจ้าบ่ปลูก มื้อนี้มีจักอันหันมาใส่อะ
สี่
สี่หลัง สี่หลังเนาะ เมื่อคืนนี้ อธิบายด้วยว่า เมื่อคืนนี้เป็นอะไรก่อน
เมื่อคืนนี้นะ หนูลากออกไปกินนี่แหละนี่ กับบลัน
<laughs> หนูหลัก กับบรัน
บลันบ่ เสียดายก็เลยเอากลับมาใส่ใหม่
<laughs> โอ้ย
เจ็บใจแห้ง
เจ็บใจแฮงว่าซั่น
ก็เลยมาใส่กลับมาใส่ใหม่
ป้าเจ็บใจแฮงห
มันบลันเนาะ
นูลากอันกับดักเพิ่นไปเสยบ่สนเทอีก
หนูตัวบักใหญ่เลย ใส่ทั้งสองล้างนี่
<laughs>
เป็นอะไร
หนูลากกับดักเพิ่นไป คันปกติคันแบบว่าไม้ยาวมั้งไม้สงสัยไม้มันลื่นมั้งมันเลยบ่อันนั้นบ่ลั่นเนาะ จะสิใส่ในสวนเฮานี่บ่
อ๋อหนูกัด ตั้งมา
อัน เพิ่นใส่เมื่อคืนนี่เพิ่นหาก็สิเว้าสู่ฟังนี่แหละ เว้าสู่ฟังหวังเว้นนี่
เจ็บใจแห้งเว้ยว่าใส่ซ้องซะ
เจ็บใจแห้งว่าซั่น
หนูก็โตบักใหญ่กินกับโบราณ ขี่ใส่น้ำ น่ะ
<laughs> หนูขี่ใส่พร้อมกินแล้วก็ขี่ใส่พร้อมแล้ว อัน ฮอดบ่ได้ฮอดหนูบ่ได้หยังได้กลับก็เกือบเสียว่าซะ
ลากกลับออก ไปกินเลย
ลากอันน่ะออกไปเยาะเย้ยเสย
โอ้โห
สิเฮ็ดสูตรใหม่จักแนวใดเด้อ เพิ่นสิใส่กับเพิ่น
เป็นจั่งใดใส่แม่นจากสองหลังเลยมื้อนี้
ใส่ติดต่
ใส่อ้อมเนาะ
อกันนั่น สองหลังเลย เจ็บใจแห้งว่าซะ เหลือใจ หนูเยาะเย้ยเพิ่นเอ้ยเพิ่นว่า หนูบ่หนูกินแล้วผัดบ่ลั่น กับดักเพิ่นบ่ลั่น เตรียมกล้วยมาพร้อมเตรียมห้ำกับข้าว อัน กับข้าวสารมานำจ้ะ
แม่นลิงกินกล้วยแม่นหนูกินกล้วยนี่บ่
จะปาดน้อยโพดกล้วยฮะ อ๋อจะเสียหั่นเนาะ
ลิงกินกล้วยแม่นหนูกินกล้วยโลด
ใช้เงี้ยมึงดูค่ะ อ๋อ เพราะมันกินตัวได้มันจะสิลั่น
เอามันมาเหยียบตัวนี้
อ๋อ
ไม่มันก็ลุก ขึ้นนี้มันบ่ มันแบบมันแว่นตรงนั้นนี่แล้วมันเหยียบบ่ลั่น มันแว่นนั่นนี่แล้วมันเหยียบบ่ลั่น
อ๋อ ถ้ามันเหยียบตัวนี้นะมันลั่นโลด ไม้เด้อไว้นี่ เอาไม้ เฮ็ดไล่คัด
ที่สิบ่ลั่น เอาขึ้นสูงๆ
อันตัวใดที่ว่าหนูกินบ่ลั่น ตัวนั้นบ่
ล้างได้แล้ว
เพิ่นก็หาใบตองแห้ง เมื่อวานนี่เพิ่นมาใส่ผู้เดียวเพิ่น คือว่าข้าวสาร นี่พี่น้อง ตัวเพิ่นกับดักไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้อง จั่งมายาม มาลุ้นมาชมกันใหม่เนาะพี่น้อง อื่นเช้า เฮาสิมาลุ้นนำกันว่าหนูสิละของเพิ่นไป หรือว่าสิได้หนู มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ยามเช้าเลยพี่น้อง แป๊บเดียวแวบมา ฮอดยามเช้าอยู่สวนเนี่ย ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้หนาวหนาวพี่น้อง หนาวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หนาวจนว่า จนสิสูดน้ำบ่ได้เดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ย อันน่ะ ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้อง อันนี้กกมะข้าวโพดของน้าบ่าว โพดแล้ว ตอนนี้สิ ก่อนสิไปยามกับพี่น้อง ยามกับดักหนู โห พ่อเจ้ยยังอยู่คันผายพู้น เฮาสิไปยามตุ้มก่อน พ่อเจ้ยมา อันนะ เพิ่นมายาม เพิ่นใส่ตุ้มเมื่อวานนี่ มาลุ้นเพิ่นพี่น้อง เพิ่นลงน้ำ ตอนนี้เย็นปานน้ำแข็งเลยตอนนี้ อากาศหนาวขนาดเลย พ่อเจ้ยกำลังสิลงน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ <laughs> หนาวแท้ ใส่เสื้อแขนยาวสองโต อากาศหนาวลงน้ำ หนาวอีหลีเด้พี่น้อง มันแม่นหนาวอีหลีเด้ หนาวแบบ อุ้ย หนาวค่ะ แบบอากาศเย็นเย็นผัด อากาศเย็นเย็นผัดอันลมยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย แบบนี้ต้องขาดกองไฟบ่ได้เลย เดี๋ยวยามตุ้มแล้วเฮาก็สิไปยามมันกับดักหนูต่อ ได้นะ ได้อยู่พี่น้อง ป๊าด คือหนาวแท้
ไก่นะ
เดี๋ยวนี้นั้น คันอากาศหนาวนะกะ แข้งขากะแตกเบิดพี่น้อง ผิงไฟเด้ ได้หลายเติบ เป็นนครขัวเหยื่อนะบ่จัก
โอ้ย มันสิตัวให้ขัวตลอดตัว
<laughs> พ่อเจ้ยขัวเหยื่อ ขัวเหยื่อเอง หนาวอีหลีเนาะ สั่น ได้ก้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
เก็บเอาไว้อันนั้น
โอ้ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ป้าด <laughs> พ่อเจ้ยหนาวแฮง <laughs> สั่นเด้พี่น้อง <laughs> สังเกตมือ สั่น
แข็งเลย
นี่นะนี่ หนาวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าใส่มาหนาวแท้ เอาอันนี้ใส่เหยื่อก่อน ปลาบูนดิ
โอ้โห
ออกแล้วบ่ โอ้ ได้ก้อยเลยพี่น้องเอ้ย พอก้อย พอก้อย นี่นะ พอก้อยเลยพี่น้องเอ้ย ตัวโตบุญเทิม อันนี้เอาออก เพิ่นกำลังล้าง ตอนมาฮอดแล้วพี่น้อง เฮ้ย หมอนหอด หมองหอดที ฮะ ตัวนี้ก็ลั่นแต่บ่ถึกหนู
ไม่ใช่หนูใหญ่
ลั่นพี่น้องหักบ่ถึกหนู นี่นะนี่
ลั่นคูลาง
อ้าว
โตถึงหนู
แห้วเลยมื้อนี้บ่ได้กินหนูดอก มีความเจ็บใจอีกรอบ บ่ได้หนูพี่น้องเอ้ย ลั่นบ่
บ่ลั่น
บ่ลั่น
เดี๋ยวมันกินกล้วยไปเบิด
บ่ลั่นเลยพี่น้อง <coughs> อย่าบอกได้มื้อแลงสิมาใส่ใหม่ ใส่จนได้บ่
อันเรียนมันได้
บ่ได้พี่น้องเอ้ย จักอันฮะ
สี่
สี่อัน เฮ้ย บ่ได้พี่น้อง ไป เฮาก็เสียใจอีกคือเก่า เฮาก็ได้แต่กุ้งเฮาเมือก้อย ไป เมือ ฮะ โอ้ ใช่ๆ อ๋อ เพิ่นกินแล้วเพิ่นคือมาตายอยู่นี่ซะ
จักเด้มันลั่นแล้วมันอันนั้นมาจัก
มันหนีบแล้วมันดูดออกได้อีหะเนาะ
มันสะเดิดตา
ใช่ๆๆ ใช่ๆ พี่น้องนี่ อย่ามา อย่ามา
นี่
พ่อเจ้ย ได้แล้ว พ่อเจ้ยได้หนูใหญ่ หนูพุกตัวบักใหญ่เลย หันท้องมา
โอ้ นี่ จักว่าตัวนั้นก็ตายบ่จัก
เอ้า ตัวนั้นก็ตายบ่จัก ไปเบิ่งใหม่ พ่อเจ้ยดีใจ
ครั้งแรก
ครั้งแรกของฉัน โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ดีใจจนสั่น
ผู้ ป๊อ ส่ำหมาน้อยโลด หนูนา หนูพุก สาวบัวไลก็สิเมือเลยพี่น้อง สาวบัวไลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้อง ป๊าด คน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย ไปกันเด้อพี่น้อง ลา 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 สบายดี
สบายดี